เมื่อแคปซูลจรวดแยกออกจากยานหลักไปสี่ลำ เพื่อเพิ่มโอกาสทางรอดให้กับพวกเรามากขึ้น ฉันกับเอสราถูกเลือกให้อยู่ยานหลัก เพราะมีโอกาสที่จะรอดได้มากที่สุด เนื่องจากยานสามารถบังคับทิศทางและยิงตอบโต้ได้บ้าง ส่วนพวกกบฏต้องจำใจแบ่งกำลังแยกไปติดตามแคปซูลแต่ละลำที่กระจายไปแต่ละทิศทาง เราได้แต่อาศัยแต้มต่อจากการที่พวกมันไม่กล้าระเบิดยานหรือแคปซูลอย่างจริงจัง เพราะว่ากลัวจะพลาด ทำให้ฉันม่องเท่งตายไปก่อน มิฉะนั้นแล้วพวกกบฏจะหมดโอกาสได้แม่พันธุ์ในการผลิตประชากรไปนั่นเอง เอสราโชว์ฝีมือการขับยานได้สมกับการทำหน้าที่ของงานตัวเองได้มากขึ้น นี่ถ้าเป็นรถมันก็ซิ่งจน อ้าว คุณทำไมหน้าซีดแบบนั้น มีอะไรหรือเปล่า อืม ฉันคลื่นไส้นิดหน่อย โทษทีนะ ช่วยอดทนอีกนิด ผมใกล้จะสลัดพวกมันหลุดแล้ว ไม่เป็นไรคุณทำในสิ่งที่ต้องทำเถอะ อืม ฉันยังไหว ฉันแข็งใจบอกแม้ว่าร่างกายจะปั่นป่วนใกล้จะอ้วกแค่ไหนก็เหอะ แต่ถ้าไม่บินควงสว่านโลดโผนขนาดนี้ พวกเราอาจจะโดนยิงจนพรุนไปนานแล้วมั้ง ได้แต่หวังว่าแคปซูลจรวดที่เพื่อนๆของเขาขับแยกย้ายกันไป ทุกคนจะปลอดภัยไม่มีใครได้รับอันตราย เวรเอ๊ย เราโดนยิงจนได้และดูเหมือนกระสุนจะทำลายตัวยานอย่างหนัก สงสัยว่าแต้มต่อที่เราคิดว่ามีจะหมดไปแล้วเรียบร้อย หา นี่มันใช้มิสไซล์ยิงมาเลยนะ เราหลบได้ลูกนึงแต่ก็ต้องยอมโดนแบบถากๆ คงกะจะยิงให้ยานเราตกไปเลย ฉันกลืนน้ำลายอย่างกลัวๆ ไม่อยากจะคิดเลยว่าถ้าหลบมิสไซล์เมื่อกี้ไม่ได้ สภาพตอนนี้ตัวเองจะเป็นยังไง เดาว่าไอ้ยานที่ตามติดพวกเราไม่ยอมปล่อย คงเป็นยานของไอ้หยางแน่ๆ แล้วมันคงอารมณ์เสียสุดๆที่ยิงไม่โดนพวกเราสักที หมอนั่นแพ้แล้วพาลชัดๆ สันดานคนชั่วก็เงี้ยล่ะคุณ ถ้าฉันมีโอกาสได้กลับไปแก้แค้นหมอนั่นละก็ ฉันว่าพลางทุบกำปั้นไปที่ผนังวางมืออย่างโกรธๆ ใจเย็นเจ๊ ตัวเล็กแค่นี้ แถมยังเป็นมนุษย์ที่แสนเปราะบางและตายได้ ยังจะมีความคิดซ่าแบบนี้อีกเนาะ ผมไม่อนุญาตหรอกนะ ฉันชะงักไปเล็กน้อยกับคำว่าไม่อนุญาตของเขา คนบ้า ฉันจะต้องไปขออนุญาตคุณตั้งแต่เมื่อไหร่กัน เออ ช่างเรื่องอย่างเถอะ ยานเสียหายแบบนี้เราน่าจะบินได้อีกไม่นาน จะเอายังไงกันต่อดี ผมกำลังคิดอยู่ แต่คุณอาจจะไม่ค่อยชอบวิธีนี้สักเท่าไหร่ เชื่อฉันเถอะ ทางไหนที่ทำให้ฉันรอดจากสถานการณ์นี้ได้ ฉันยินดีและเต็มใจไปกับคุณ ไม่กลัวว่าผมจะทำพลาดบ้างหรอคุณ เล่นพูดแบบนี้ผมเครียดเลยนะเนี่ย คุณอุตส่าห์เชื่อใจผมขนาดนี้ ขอโทษนะคะถ้ามันทำให้คุณเครียดหรือกดดัน ฉันก็แค่ ยังไงดีล่ะ ต่อให้ฉันต้องตายตรงนี้ก็ยังดีกว่าโดนหยางจับตัวไป แล้วก็กลายเป็นเครื่องให้กำเนิดผลิตประชากรให้พวกกบฏแบบนั้น โธ่ ผมไม่มีทางปล่อยให้เรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นหรอก ผมจะต้องปกป้องคุณให้ได้ คุณทำได้ดีมากเลยด้วย ฉันรู้ ขอบคุณมากนะคะ เอสรา เราโดนยิงอีกครั้ง ฉันว่ายานกระสุน อ๋อ ยานคงจะรับกระสุนไปได้มาก ไม่ได้มากกว่านี้แล้ว มากกว่านี้ไม่ได้แล้ว เออ เอสรากัดฟันหันมาบอกฉันเสียงเฉียบ ผมจะใช้พลังงานทั้งหมดของยานเข้าโหมดไลท์สเปซ ถ้าเราดวงดีมากพอคงจะสลัดไอหยางหลุด แล้วก็ลงจอดได้สักที่ สักที่ แปลว่าเรากำหนดไม่ได้หรอ ใช่ กำหนดไม่ได้ ยานเสียหายเกินไป แถมพลังงานก็ใกล้จะหมดแล้ว อืม พอเข้าโหมดนี้ยานก็จะเร่งอัตราความเร็วสูงสุด แล้วก็จะหยุดทันทีเมื่อพลังงานหมดลง ฉันกัดริมฝีปากแน่น งานนี้มันเสี่ยงสุดๆ เพราะไม่รู้ว่ายานจะหยุดอยู่ที่ตรงไหน แต่ฉันก็ไม่มีทางเลือกอยู่แล้วนี่ ขอไปตายดาบหน้าก็แล้วกัน คุณรัดเข็มขัดให้แน่นหนา ผมจะเข้าโหมดไลท์สเปซแล้ว อืม พร้อมหรือยัง พร้อม จบ โอ้ เก้าสิบแปด เลย จากการที่ใช้เพชรไปเมื่อกี้หลายรอบมาก